ช่องทางชมสดที่นี่ ฟุตบอลทีมชาติไทย vs ฟุตบอลทีมชาติบังกลาเทศ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือก ความเคลื่อนไหวของ ช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชระ อิสระศรีทโร มีคิวนำทีมลงสนามพบกับฟุตบอลทีมชาติบังกลาเทศในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกวันที่ 9 กันยายนนี้เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 และ AIS Play สำหรับผลงานนัดแรก ช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีสามารถเอาชนะ แข้งแดนตากาล็อก ทีมชาติฟิลิปปินส์รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีไปขาดลอยด้วยสกอร์ 5-0